มหานครที่มีนักสะสมและมีรถในตำนานติดอันดับหนึ่งในห้าของโลก นั่นคือ ประเทศไทย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดโปงโรงรถโดยโบ๊ทวิบูลย์นันท์นะครับ ในสัปดาห์นี้ครับเรายังอยู่ในเรื่องราวของมหากาพย์ซีรีส์ตอน Siam Lotus Super X Day นะครับ ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมครับมาดูรถ Lotus Elise ในส่วนที่เหลืออีก ห้า คันและ หนึ่งใน ห้า คันนี้ครับ เป็นรถตัวที่แรงที่สุดในรุ่นนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันต่อเลยนะครับ และช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดย ซี เทค เครื่องชาร์จแบตเตอรี่อัจฉริยะจากประเทศสวีเดน กราสุริตสุดยอดเทคโนโลยีสีพ่นซ่อมรถยนต์จากประเทศเยอรมนีครับ สปีดการาดสถานที่รับฝากรถมอเตอร์ไซค์และ service ครบวงจร ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม สอง สาม เก้า สาม และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หก สี่ สาม สาม สี่ สาม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนี้ครับนี่คือรายการเปิดโปงโรงรถวันนี้อยู่กับสมาชิกชมรม Siam Lotus นะฮะที่นี่ครับช่างซุยครับใน อี พี นี้ครับยังอยู่กับรถยนต์ Lotus Elise นะฮะกับพี่บวยนะครับประธานชมรม Siam Lotus อ่ะเชิญครับพี่ครับ
ครับ
วันนี้อยู่กับรถ
ถัดมา
Lotus Elise คันนี้สีเหลืองสวยสดใสเลยทีเดียวแนะนำสมาชิกก่อนสวัสดีคร
ครับ
สัวัสดีครับพี่โบ๊ทครับผม
บ คุณสามารถพิยะอรุณนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
เอาผมเห็นคุณแต่งตัวอยู่ผมนึกว่าคุณเป็นสามารถพิยะอรุณ
สมรักคำสิงครับ
อ๋อสมรักคำสิง
เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
ครับ
แนะนำหน่อยครับ
ชื่อครับ
สวัสดีครับผมชื่อสต็อปปี้นะครับ
คุณสต็อปปี้
ครับ
คันนี้คือรถ Elise
Elise Cup ครับเป็นรถแข่ง
อ๋อ
นำเข้ามาเป็นรถแข่งเลยครับ
เอสสาม
เป็น
ตอน Cup ที่นิชคาทำ One Make Race เหมือนกันครับ
พวงมาลัยถอดได้
พวงมาลัยถอดได้ข้างในมี
ถอดได้ถ้าไม่ถอดออกออกไม่ได้ครับ
roll bar
อ๋อติดเลยเพราะ
ติดขาครับเพราะมันแคบติดกล้ามด้วยครับ
ติดกล้ามคุณเลย งั้นแน
ครับครับมันเป็นยังไงคุณต๊อปลองบอกพี่โบ๊ทเลยครับ
่
ครับเนี่ยครับก็คือมันจะมีอุปกรณ์ความปลอดภัยพวก roll bar นะครับแล้วก็พวงมาลัยแบบถอดได้เบาะ Alcantara แบบกันไฟแล้วก็ belt แบบมาตรฐานการแข่งสี่จุด
สี่จุด คันนี้ก็คือสามารถที่จะลงสนามได้เลย
เอฟไอเอ
นำเข้ามาลงสนามได้เลยทันทีไม่ต้องปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นครับ
ใช่
อ่า
อยู่กันมาสามปีแล้วครับ
สามปีประทับใจคันนี้ตรงไหนฮะ
ครับ คือผมเป็นคนที่ชื่นชอบการแข่งรถโกคาร์ทซึ่ง Lotus Elise รุ่นนี้ครับฉายามันคือโกคาร์ทบนท้องถนน ถ้าว่าผมสามารถขับโกคาร์ทได้ทุกวันโดยไม่ต้องรอสนามแข่ง
อ่า สิ่งที่คุณกำลังบอกคือหนึ่งผมดูจากทรงการแต่งตัวของคุณแล้วหนึ่งคุณต้องเป็นคนบ้าพลังระดับหนึ่งเลยล่ะทีเดียว
แน่นอนเลยครับบ้าพลัง
ถูกไหมถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คือผมเห็นจากทรงกล้ามคุณแล้วเนี่ยถูกไหมพี่บ๊วย
ครับครับ
ผมว่าคุณต้องเป็นคนบ้าพลังในระดับหนึ่งเลยอ่ะทีเดียว
ใช่ครับ
เท่าที่ผมคุยกับพี่บ๊วยในใน อี พี แรกมาเนี่ยผมว่าสมาชิกพี่เนี่ยไม่เหมือนกับชมรมอื่นๆเท่าที่ผ่านมายังไงพี่
เพี้ยนเพี้ยนทุกคน <laughs> ครับ
ถามถึงชมรมพี่สักนิดหนึ่ง
ครับก็ชมรมเราชื่อ Siam Lotus นะครับ เราก็เป็นการรวมตัวของสมาชิกที่ชื่นชอบ Lotus นะครับ ของเราก็จะมีmotto ของเราคือ Love Like Love Lotus Love เราก็จะเป็นสมาคมที่สมาชิกรักกันมากนะครับ
ครับ
ครับ Light ก็คือเป็น lightweight ทุกอย่างจะเป็นเรื่องเบาๆนะครับ เรื่องรถยนต์เราก็จะชอบให้น้ำหนักเบาก็คือ Lotus อะไรต่างๆเลยครับ Laugh ก็คือหัวเราะ อยู่กับเราสมาชิกต้องหัวเราะ
ขำกันตลอด
ต้องขำตลอดคือก็จะเป็นที่การพบปะเพื่อเพื่อความแบบคลายเครียดมีความสุขแล้วก็หัวเราะไปด้วยกันนะครับมีความสุขกับรถไปด้วยกัน
ผมดูจากวิดีโอพี่ในผมตามติดในเรื่องของ
ครับ
Facebook ของชมรมพี่นะ
ครับ
พี่ถึงกับขั้นแต่งตัวกันไปในสวนนงนุชไปจำลองการรบของที่สวนนงนุช
ใช่ ของเราก็คือเหมือนกับว่าการจัดเราไม่อยากให้มันเหมือนกับคลับทั่วๆไป ซึ่งมานัดทานข้าวกันกินกาแฟเจอกันพบปะคือเราไม่ทำคือเราหลุดพวกนั้นไปแล้ว เราต้องการที่ ที่หนึ่งที่เรามาพบปะกันเพื่อเพื่อมีการสรรสร้างเรื่องราวต่างๆ ล่าสุดเราก็มีการแต่งตัว ตามธีมของเราแล้วเราก็ออกไปถ่ายเป็นเป็นคลิปสั้นเป็นละครสั้นของเราเพื่อดูกันเองเพื่อเฮฮากันเอง แล้วทุกอย่างเป็น ดี ไอ วาย แบบ Lotus หมดก็คือว่าเราทำเองตัดต่อเองทำบทเองเล่นเองทุกอย่างเองหมด คือเราเป็นกลุ่มที่เราค่อนข้างคลั่งไคล้ Lotus มากๆอะครับ ครับทุกๆคนที่อยู่ที่ที่ที่กลุ่มเราเนี่ยคือ
หายใจเข้าออก
หายใจเท่าเขาออกแทบจะเป็น Lotus วันที่เราคุยกันในกลุ่มย่อยนี่โอ้โหคุยกันทั้งวันเป็นขึ้นมาเป็นพันเป็นพันหน้าเดี๋ยวก็คุยเรื่องนู้นเอาวันนี้จะแต่งยังไงไอ้นั่นจะ ดี ไอ วาย ยังไงไอ้นี่จะทำรถไอ้นี่ไหมแต่ทุกคนจะช่วยกันหมดเพราะนั้นที่บอกว่าอยู่กลุ่มเราแล้วเดิมๆอยู่ยาก
เอ้าสุดท้ายผมอยากจะถามคุณซับบี้ว่า
ครับ
สามปีที่คุณครอบครองเขามา
ครับ
รักรถคันนี้ตรงไหนฮะ
รักตนที่มันสามารถไปได้กับผมทุกที่ผมใช้คันนี้ทุกวันผมขับไปเชียงใหม่ผมขับไปเชียงรายขับไปพิษณุโลกขับได้ทั่วไทยเพราะ
หนึ่งคือคุณต้องแข็งแรง
แข็งแรงเพราะรถ
สอง
รถมันไม่มีซับแรงกระแทกทุกอย่างจะเขย่าเราก็จะทุกเขย่าอย่างเงี้ย
อ่า แต่คุณรู้สึกสนุกกับเขา
สนุกกับเขารักเขา
คุณไปได้ทั่วประเทศ
ใช่ครับ
คุณไปมาแล้วคุณยืนยันมาแล้วว่าเชียงใหม่เชียงรายพิษณุโลกทั่วประเทศคุณไปกับรถคันนี้มาเรียบร้อย
คนนี้ ขับไปทุกที่บอกให้ขึ้นเครื่องบินก็ไม่ขึ้นครับขับรถอย่างเดียว
ใช่ครับ ไม่ขึ้นครับขับรถครับ
นี่คือเสียงยืนยันจากสมาชิก Siam Lotus นะว่าเขาขับรถ Elise Cup คันนี้ทั่วประเทศนี่คืออีกคนหนึ่งเหมือนกันนะที่เมื่อกี้ อี พี ที่แล้วเขาบอกเขาใช้ทุกวันนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาขับทุกวัน ใครจะไปเชื่อว่าซูเปอร์คาร์คันนี้ใช้งานได้ทุกวัน
ครับ
นะฮะถูกไหมพี่บ๊วยอ่ะทีนี้ขอบคุณนะครับคุณซับปี้ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ โอ้โห เอาเจไดฮะ เดี๋ยว
เดไดเอา
ลืมดาบนะฮะ ครับผม
แบตแบตหมดใช่ไหม
แบตหมดซะแล้ววันนี้เอา วันนี้เดินทั่วช่างชุยแบตหมดซะแล้ว มาถึงคันนี้ Elise คันนี้เป็นโมเดลไหนฮะอันนี้
เป็น Elise เอส สอง ครับ โมเดล Elise R ครับ
Elise R
ครับ
เป็นในเวอร์ชันซีรีส์สอง
ใช่ครับ
Elise R นี่มันคือยังไงพี่คันนี้
Elise R อ่า
Elise R มันเป็นตัวเครื่อง สอง แซด มาจากโรงงานครับ มันก็จะแรงกว่า
ครับ
Elise ทั่วไป เพราะ Elise ทั่วไปจะเป็น หนึ่ง แซด
อืม
หนึ่ง แซด ก็จะมีแรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าม้า แต่ Elise R เนี่ยจะมีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
ร้อยเก้าสิบสองแรงม้า
ใช่มาจากโรงงานครับ
มาจากโรงงาน
ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบสองแรงม้ากับน้ำหนักประมาณสักสักแปดร้อยกว่าโล
แปดร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
แปดร้อยเศษเศษผมตีประมาณแปดร้อยห้าสิบอ่ะพี่
ครับ
แปดร้อยห้าสิบโลกับน้ำหนักประมาณร้อยเก้าสิบสองม้าโอ้
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
น่ากลัวทีเดียวนะ
ครับค่อนข้างจะน่ากลัวครับ
นะฮะแล้วคันนี้ครอบครองมากี่ปีแล้วครับ
คันนี้ครอบครองมาปีกว่าครับ คันนี้เป็นคันที่สอง
คันที่สอง
ครับ อีกคันหนึ่งสามปีกว่าๆเกือบสี่ปีแล้วครับ
อืม ประทับใจตรงไหน
ชอบ feeling ในการขับอะครับ รถมันน้ำหนักเบา แล้ว handling ดีมาก เวลาเข้าโค้ง เวลาขับขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ยครับ มัน control ได้ง่ายมาก
แสดงว่าชอบในเรื่องราวของการ control
ใช่ใช่
สองคันมาเนี่ยมีประสบการณ์อะไรที่มันผ่านอะไรกับเขามาบ้างไหม
ก็มีมีความสนุกกับประสบการณ์การไปออกวิ่งสนาม หรือว่าเวลาไปขึ้นเขาลงเขาอะไรครับ มันก็ มันดีกว่ารถเก๋งทั่วไปธรรมดาค่อนข้างจะเยอะครับ
หรือเขาสร้างความภูมิใจแล้วมันมีโชว์หญิงอะไรให้มันจะมีความรู้สึกว่าปลื้มอะไรไหม
อ๋อก็ ก็เวลาขับไปคนก็จะมองอะครับ เพราะว่ารถมันมีน้อยแล้วมันก็แปลกแล้วมันก็ดูสปอร์ตแล้วก็ดูสวย
น้องฟ้า
คันนี้ฮะ
อันนี้ครับโอ้โห
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสีฟ้าสดใสสวัสดีครับ
เอสซี
สวัสดี
คัน
อ่
ครับ
หนึ่ง
านะครับคุณแนะนำไหมฮะ
อ่าครับผมกิตบุญโตนะครับครับชื่อเล่นเอิร์ธ
ชื่อเล่นนะ
ยู
คุณ
ครับผม
เรนเอิร์ธ
เอิร์ธ คันนี้คือรุ่นอะไรยังไงครับ
อ่าอันนี้เป็น Elite เอส
เอสซี
ซี ครับ
Elise เอสสี่
อ่าครับก็คือเป็น
Super Charge
สอง แซด Super Charge
เดิมโรงงาน
เป็นเดิมโรงงาน
เดิมจากโรงงานครับ
supercharge อีกแล้วนะฮะเดิมโรงงาน
ครับ ครับ
ครับ
โอ้คันนี้ก็สวยนะ
สวยครับ
สีฟ้าอันนี้ผมเป็นคนชอบสีฟ้าซะด้วยนะ
ครับ
ครับ
ฮะ
คันนี้พอมันเปิดพอมันเปิดหลังคามาแล้วมันอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะนะพี่บอยนะ
มันจะดูชิล
มันมันจะดูแบบมันจะกลายเป็นรถที่มันดูแบบ
แล้วก็ ดู รถดูสปอร์ตอีกแบบหนึ่ง
เหมือน
อีกอารมณ์หนึ่งนะ
อ่า
ครับ
มันดู
คล้ายๆกับทาก้า
เออมันจะเออมันมันมันได้อีกอารมณ์หนึ่งนะ
อ่าอ่าฮะฮะ ครับ
แล้วมันเป็นยังไงมันมัน supercharge โรงงานแล้วมันมีความรู้สึกไง
อ่า
ก็ผมว่าอัตราเร่งดีดีกว่ารถเอ่อที่ไม่มี
เออ
supercharge ก็คือแบบมันไม่ต้องรอรอบเหมือนรถเทอร์โบอะครับ
อันนี้ครอบครองมากี่ปีแล้ว
เอ่อ เอ่ออันนี้ผมประมาณสี่ปีครับ คือเมื่อก่อนเนี้ยผมใช้ Subaru ใช้
เอ็มอาร์
เอ่อสามห้าศูนย์ Z เอ็ม อาร์ เอส S สองพัน ผมว่าคันเนี้ยเกาะถนนสุดแล้ว
อ่า
handling
เครื่องแรงน้อยกว่า แต่อารมณ์การขับสนุกสุดแล้วตั้งแต่ผมใช้รถมา <laughs> อารมณ์การขับคือกดแล้วก็มาเลย แล้วเวลา handling มันมันคมมากครับ เวลาเข้าโค้งเวลา มันเหมือนเป็นเป็นหนึ่งเดียวกับรถอ่ะ
อัตราการทดพวงมาลัยเหมือนกับแบบเหมือนอัตราแบบหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหม
อ่าประมาณประมาณนั้นเลยครับ
คือมันแทบจะแบบมีความรู้สึกว่าเราแตะพวงมาลัยนิดเดียวมันก็ไปแล้ว
อ่าครับครับ
ถูกไหม
เหมือนเขาเซ็ตช่วงล่างมา perfect แล้ว
อืม
ครับ
ทำอะไรต่อนะครับ supercharge เรา
เอ่อก็เอ่ออันนี้ก็คือตอนแรกผมใส่เอ่อ sequential shifter
เออเกียร์อันนี้ฮะ
ก็คือเป็น I pattern ปกติจะเป็น H pattern ใช่ไหมครับ
อ่าอ๋ออันนี้ก็คือตบลงมาเป็นตรงเลยว่างั้นเถอะ
อ่า ตก ใช่ตกลงตรงก็คือตัดปัญหาเรื่องเปลี่ยนเกียร์ผิด
ไม่ต้องหาวนน่ะเอางั้นนะ
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนเร็วมาก
พูดง่ายๆคุณผู้ชมมา ปกติเนี่ยเกียร์เนี่ยมันก็เป็น pattern หนึ่งสองสามสี่ห้าถูกไหม
ครับครับครับ
อันนี้ของเขาลากตรงอย่างเดียว
ใช่
ถูกไหม
ครับ
ไม่มีการเข้าว่าวว่างั้นเถอะเออว่างั้นเถอะ
อ่า ครับ เครื่องยนต์ก็ก็เปลี่ยนพวกมูเล่เปลี่ยนกรองเปลี่ยน head อะไรพวกเนี้ยครับก็คือพื้นฐานทั่วไป step หนึ่งเดิมๆผมว่าผมชอบ
เบื้องต้น stage ต้นต้น
feel รถที่มาจากโรงงาน
พอแล้ว
ผมว่าโรงงานอ่ะเขาเซ็ตมา
เหนียว
โอ้โหคนคิดมาเป็น
อ่าฮะ
เอาใช้ทีมงานเป็นร้อยคน
ใช่ใช้ทีมงาน
อ่า
คิด
แล้วก็
ครับ
มาหมดแล้วแม้กระทั่งน็อตตัวเดียว
ลงทุน
อ่าคือสมมติผมจะเปลี่ยนอะไรอ่ะผมคิดก่อนว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อืม
ถ้าเพิ่มขึ้นผมไม่เปลี่ยน
เขาเอาให้มันเบาลงอย่างเดียว
ต้องเบาลง
ผู้เล่ก็ต้องเป็นอลลอยให้มันเบาลงไปอีก
ใช่ อ่ะน็อตล้อก็เป็นไทเทเนียม
เอา
ยันยันเสาค้ำ
<laughs> อ่า
<laughs> ไม่แบบ <laughs> ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างให้มันเบาลง
ครับ
แต่ละคนเขาเริ่มทำให้มันเบาลงเบาลงมาเรื่อยๆนะฮะถูกไหมพี่บ๊วย
ใช่ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมคนหนึ่งผมอยู่ Siam Lotus ไม่ได้ เพราะว่าผมเริ่มเพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักอย่างเดียว
<laughs>
เขาบอกว่าคันนี้เจ้าของรถไม่เท่าไหร่แต่ผมบอกว่าคนดูแลเขาเนี่ยผมเห็นเขาเปิดเข้าเปิดออกอยู่เนี่ย
อยู่เป็นอยู่เป็นคู่
ผมพุทธยะนะครับ หรือว่าบิ๊กนะครับ เป็นเจ้าของ Luxury Part Automotive นะครับครับ
เกี่ยวกับอะไรเขาช่วยพัด
อ่า Luxury Part Automotive ก็จะทำเกี่ยวกับพวก performance part ที่เกี่ยวกับพวก fiberglass
อ๋องานพวก
ใช่
เอ่อ part รถยนต์ที่เกี่ยวกับพวกงานไฟเบอร์กลาส
เนี่ยครับ
ยกยกยกตัวอย่าง
ต่างๆ
ที่เขาทำ
เช่นเอ่อพวกลิ้นหน้าสเกิร์ตข้าง หรือว่าตัวพวก aero part เช่นพวกเอ่อ
เอ่อสปอยหลัง
rear spoil อ่า rear spoiler ที่เป็นพวกคาร์บอนหรือว่าเป็นพวกไฟเบอร์กลาส
เออ หรือพวก
นะฮะ
งานพวก diffuser ต่างๆ
ใช่ใช่
ซึ่ง diffuser ต่างๆเนี่ย Lotus ให้ความสำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็คือจะบอกว่าถูกครับ
ถูกไหมพี่บ๊วย
ก็เท่าที่เราทราบมาเนี่ยคุณคอลินแชปแมนเป็นคนคิดค้นเรื่อง diffuser กับการเอ่อเรื่องลม aerodynamic เนี่ยครับ
ถูกไหมเพราะว่า
ใช่ครับในสมัย
คอลินเชแมนเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของ diffuser เหมือนกัน
ใช่ ก็คือเขาเป็นคนเรียนเป็นเป็นบิดาฮะแห่งเรื่อง diffuser แล้วก็เรื่อง aerodynamic
ครับ
มันทำให้รถมัน control ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขับได้เร็วขึ้นครับ
ครับ
โดยที่โดยที่มันไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์ที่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 แรงขึ้น
คือต้องเครื่องยนต์ใหญ่ๆพละกำลังมหาศาลเครื่องยนต์เล็กแต่ว่าถ้าเราเรียง
ครับ ใช่มันไม่จำเป็นครับ ถ้าเราทำ
ลำดับการไหลเวียนของอากาศ
ได้ดี
ก็ทำให้รถมันก็วิ่งได้เร็วขึ้น
ใช่
ตัวคอลินเชแมนเองก็ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
มากครับ
มาถึงคุณบิ๊กเองก็ก็มาทำอะไรเรื่องนี้อ่ะคันนี้เป็นโมเดลอะไรเอ่ย
ครับ
ตัว Elise Cup เอส สาม เนี่ย ถ้าเป็นโมเดลเนี้ยเขาจะมีตัวเอ่อ roll bar ที่เป็น factory
อ่า
แล้วก็มีตัวพวกเอ่อชุดเอ่อชุดถังดับเพลิง
ครับก็คือเป็นตัวที่ลงในสนามเป็น race ว่างั้น
นะครับ คือตัวนี้ตัวนี้ตัวเนี้ยตัวนี้เป็นตัวที่ผ่านตัว เอฟ ไอ เอ ก็คือสามารถที่จะเอ่อลงสนามได้เลย
คือผ่านมาตรฐานการ
อ่า
รับรองของของตัว เอฟ เอ เอ ก็คือ
F ไอ เอ
เอฟ ไอ เอ ก็คือหมายความว่าก็คือผ่านมาตรฐานในการสามารถที่คุณจะลงใน track ในสนามได้
อ่าสมมติว่าคุณซื้อรถคันนี้มา คุณก็สามารถใช้รถคันนี้เนี่ยเข้าไปเพื่อแข่งในสนามได้เลย
ถูกต้องก็คือจะมี belt ให้สี่จุดใช่ไหมฮะ
ใช่ จะมีมีตัว belt ที่เป็น
ห้าจุด
belt สี่จุดนะครับ
ครับผม
ถ้าสมมติสังเกต
สี่จุดข้างนู้นห้าจุดข้างนี้ครับ
อ่านะฮะถ้าสมมติว่าสังเกตนะครับ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวครับเป็นตัวเอ่อเบาะที่เป็นคาร์บอน
ครับ
นะครับ เป็นคาร์บอน composite กับตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์กลาสก็คือจะเป็นมีสองเวอร์ชันที่อยู่ในคันเดียวกัน แตกต่างกว่าคันอื่นๆคันคันอื่นๆเขาจะให้เป็นเบาะสปอร์ตมาเป็นคู่กัน
อืม ใช่
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะได้ได้ตัวเบาะคาร์บอนที่เป็นเป็นตัว lightweight ซึ่งมันก็ทำให้เอ่อการขับขี่เนี่ยมันไหลลื่นแล้วก็สะดวกสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นประมาณ
รีดน้ำหนัก
ครับ
โช้คก็จะเป็นตัวโช้ค Öhlins นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่อง
ครับ
หนึ่ง แซด อาร์
อืม
ครับ
ต้องบอกว่าคันนี้ให้ให้ระบบที่เรียกว่าพร้อมที่จะสามารถลงสนามได้เลย
ใช่ครับ
คุณบิ๊กครอบครองรถคันนี้มานานหรือยังคันนี้
เอ่อผมผมใช้ Lotus มาประมาณน่าจะเข้าปีที่สามแล้วเข้าปีที่สามแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ่อสนุกสนุกในการขี่ทุกครั้ง เพราะว่าเหมือนกับคุณขับมอไซค์
อืม
เวลามอไซค์บิ๊กไบค์ใช่ไหมรถเบาแต่เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี
ใช่
แต่คุณสามารถบิดได้แรงหลักการ Lotus แบบเดียวกัน แล้วเวลาเลี้ยวใช่ไหมด้วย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 ว่าด้วยที่ว่าตัว Lotus เนี่ยเขาจำลองตัว suspension มาจากพวก Lamborghini กับ Ferrari
ครับ
ดังนั้นตัว suspension ข้างล่างเนี่ยจะเป็นระบบระบบเอ่อระบบที่เรียกว่า double wishbone
อ่า
double wishbone ก็คือปีกนกคู่ระบบเดียวกัน
ต้องบอกว่ารถคันนี้ให้ handling ในการ control การขับที่
สนุก
เรียกว่าสนุก
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เรื่องของแรง torque เครื่องยนต์เอยบวกกับก็เรียกว่าแรงม้ากับ
ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ ครับถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกก็นึกถึงแบบมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แล้วบิดแล้วก็มาเลยแต่อย่างรถคันนี้เนี่ยจุดเด่นของผมเลยนะ
กับ
ผมว่านะมันเป็นเรื่องกลิ่นใหม่ดีกว่า คือเข้าไปกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยเพราะว่ารถมันใช้น้อยมาก
ซึ่งหนึ่งคุณเป็นคนที่คุณทำธุรกิจเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับพวกไฟไฟเบอร์พาร์ท
เรื่องของเรื่องของอะไรด้วย
ใช่
ถูกไหมเพราะคุณเป็นคนทำสำนักตกแต่ง
ครับ ใช่
คุณเป็นคนที่ที่ทำเรื่องพวกนี้
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
หนึ่งคุณเป็นคนชอบรถสองคุณเป็นทำประกอบธุรกิจนี้อยู่แล้ว
ครับ ผมไม่ได้แค่ชอบอย่างเดียวผมบ้ามาก
อ่าถูกไหมคุณอ่าคุณบิ๊กเป็นคนบ้ารถ
บ้าเลย บ้าเลย
สองคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คุณค้นคว้าเรื่องราวเหล่านี้
ใช่
มันต้องเหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไปเพราะคุณต้องคอยมานั่งติดดูของรถตัวเองอยู่ตลอดเวลา
เหมือนกับเพื่อนๆนะถ้าสมมติเพื่อนๆมาเขาจะเปิดดูรถว่าเป็นรถรุ่นอะไรใช่ไหมทั่วไปนะ
ถูกถูกถูก
แต่ผมเนี่ยจะเปิดประตูปิดประตูเช็คว่ามันสนิทแค่ไหน
เออ
มันเป็นอีกมุมมอง
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเห็นอะไรที่มันแตกต่างกับคนอื่น
ใช่คืออย่างอย่างของถ้าเป็นเป็นงาน Luxury Part เราจะให้ความสำให้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องขอบฝากระโปรงโค้งธรรมชาติความสนิทของชิ้นงานความโกงของคือ
มันจะเนียบไหม
เนี้ยบเลยคือเนี้ยบที่สุดเลยเนี้ยบที่สุดที่ที่ที่มนุษย์จะทำได้คือผมจะทำเต็มที่เลย
ถูกไหม
ใช่
ถ้าใครที่อยากจะได้อะไรแบบนี้นี่เนี้ยก็ติดต่อ Luxury Part
Luxury Part
ถูกไหม
ใช่ถ้าสมมติว่าท่านใดที่สนใจนะครับงานของ Luxury Part คุณสามารถเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า Luxury Part หรือเข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท ลักชัวรี่พาร์ท ดอท คอม ได้เพื่อดูงานของผม หรือถ้าเป็น Facebook ก็ Facebook Luxury Part Automotive นะฮะ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับอ่ะเรียบร้อยนะน้องบิ๊กน้องบีบีนะครับขอบคุณมากอ่ะมา
ขอบคุณครับ
มาถึงอันนี้ฮะต้องบอกว่านี่รถประธานชมรมเอง
ตัว ครับ
รถพี่บ๊วย
ครับ
เขาบอกว่าคันนี้แรงที่สุดใน Elise ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คันนี้ถือว่าจี๊ดจ๊าดที่สุดเผ็ดที่สุด
พี่ไปทำอะไรกับรถพี่มา
คันนี้คือเดิมทีเนี่ยมันเป็น Cup ธรรมดาก็เหมือนกับรุ่นของน้องๆเขาที่เขาเอามาทำแข่งกันพอผมได้มารถ
อ่า
เราก็รู้สึกว่าขับไปสักพักหนึ่งมันยังแรงไม่พอเราก็เลยเปลี่ยนเครื่องเครื่องเดิมมันเป็นสองเอ่อ หนึ่ง แซด อาร์ หนึ่ง แซด อาร์ ก็ หนึ่งพันหกร้อยซีซีเหมือนกับคันที่หนึ่งพันหกร้อยใช่ร้อยสามสิบกว่าม้าเท่านั้นเองเราคิดว่าขับไปขับมาเรารู้สึกว่ามันมันแรงไม่พอเราก็เลย
พันพันหกเหมือนกันอื่นอื่นเขาล่ะ อ่า
up ขึ้นมาพอพอเราไปศึกษาเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเอ้ยถ้าเราจะ up เป็น supercharge เนี่ยมันใช้ ใช้ budget สูงแรงม้าที่ได้ต่อต่อต่อ budget อ่ะมันอาจจะไม่ไม่คุ้มค่าก็ชอบความความรู้สึกของเทอร์โบตอนรอบมันฟาดอะครับคือเทอร์โบเนี่ยมันจะต่างจาก supercharge คือรถ supercharge มันจะเออขึ้นไปแบบค่อนข้างจะเสถียรใช่แต่ว่าของเทอร์โบมันจะขึ้นมาเอออย่างนี้เลยครับมันไปไปเร็วมากมันฟาดใช่ครับมันก็มีอารมณ์ความความมันมากทีนี้เราก็เลยศึกษาแล้วก็ปรึกษากับ
รอบนึงแล้วมันแล้วมันค่อยไปตีชืดนะ ใช่ ตอนที่มันตีฟาดที่เลดไลน์นะ
ช่างที่ เรียกได้ว่าระดับ top ของประเทศที่ทำรถแข่งนะครับเราก็ได้มาปุ๊บแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยอย่างนี้โปรเจกต์ที่เราจะทำเนี่ยผมขอ Lotus ที่เป็นวางเทอร์โบนะครับเราก็เลยได้เปลี่ยนเครื่องจาก สอง แซด อาร์ แล้วก็วางเทอร์โบเข้าไปอย่างที่เราบอกว่าเอ้ยถ้าเราทำ ดี ไอ วาย โดยที่เราไม่ศึกษาเนี่ยรถเราจะ control ไม่ได้แล้วมันก็จะพังบ่อยมากคันนี้ก็เลยเป็นที่มาของว่า แรกๆทำบางอู่ก็มันมันก็มีเสียบ้างอะไรบ้าง จนกระทั่งเราก็เรียนรู้มาจนหลังสุดเราเจอคนที่ใช่เงี้ยฮะเขาก็สามารถทำรถให้เราขึ้นมาจน
แล้วมันไปจบที่อะไรพี่เครื่องอันนี้
ไปจบที่ สอง แซด อาร์ เครื่องเทอร์โบ ความแรงม้าที่ลงพื้น สามร้อย แต่ว่า สามร้อย แรงม้านะครับที่ลงพื้นน้ำหนักเนี่ยเราคันนี้ก็อยู่ประมาณ แปดร้อยกว่าโล ถ้าเกิดเทียบกับรถธรรมดาธรรมดาคันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าแรงม้า
แต่ถ้าจริงๆคันนี้มันคือสามร้อยม้าที่มันวิ่งลงพื้นจริงๆ
สามร้อยม้า ถูกครับ
สามร้อยม้ากับน้ำหนักประมาณแปดร้อยโลแปดร้อยตีแปดร้อยห้าสิบอ่ะ
ครับ แปดร้อยห้าสิบประมาณนั้นครับ
แปดร้อยห้าสิบกับม้าสามร้อยตัวที่มันลงพื้นจริงๆมันคือมหาศาลมากนะพี่
ครับ โอ้คือมันขึ้นเร็วมากคือ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ผมว่า สามวิกว่าๆเองนะครับคันนี้
คันนี้ถ้าวันนี้ถ้ามันไปเจอกับพวกประมาณแบบ เอส พัน
โอ้
ก็ตีนต้นก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะ
นอกจากเรื่องเครื่องยนต์แล้วไปถึงระบบคือเรื่องความปลอดภัยผมว่าต้องให้มันเยอะมากๆ เพราะว่าเราก็ต้องทำรองรับมาขนาดนั้นครับ
ถูกครับเพราะว่าเครื่องยนต์แรงอย่างเดียวไม่ได้ช่วงลงช่วงล่างระบบวงระบบเบรก
ไม่ได้ เบรกช่วงล่างช่วงล่างเราเปลี่ยนเป็น ที ที เอส ตัวท็อปของ Öhlins ซึ่งแค่โช้คอย่างเดียวก็ สามแสนกว่าบาท
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ชุดเบรกเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแข่ง
ถ้าเบรกก็ต้องใช้เป็นตัวท็อปสุดใช่ไหมฮะคาลิปปงคาลิปเปอร์
รุ่นท็อปเลยช่วงเรื่อง ใช่กว่าทนอุณหภูมิ เจ็ดแปดร้อย องศาขึ้นไป เก้าร้อย องศานี่สบายเลยคือไม่มี fade เบรกไม่มี fade แน่นอนครับ เรื่องของชุด kit รอบคันเดิมมันก็จะไม่มี นี่พอเป็นเป็น Cup R ปุ๊บผมพอดีที่ผมไปดูในหนังสือมันมี Cup R ตัว สองหกศูนย์ ซึ่งเป็นตัวท็อปมากของ Lotus แต่ว่าทางที่เมืองไทยไม่เคยเอาเข้ามาขาย หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ผมก็เลยสั่งชุด kit จากเมืองนอกเลย มาก็มีชุด diffuser รอบคันหน้าหลังนะฮะแล้วก็สปอยเลอร์หน้าหลัง แล้วก็ไปจนถึงไอ้ wing หลัง แล้วก็ ซื้อ diffuser ของแท้เข้ามาใส่อีกนะครับเพื่อเพื่อจะ
ก็คือแปลงเป็น Cup R ทั้งคันเลย
แปลงเป็น Cup R ทั้งคันก็คันนี้ก็จะเหมือน Cup Cup R สองหกศูนย์ที่ที่ว่ามันหายากมากๆครับ
อืมทำเป็น Cup R ทั้งคันเลยว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าคันนี้เป็น Cup R ที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ครับใช่
นี่คือเรื่องราวของตัวรถคันนี้
ใช่
นี่คือโหดที่สุด
ที่โหดที่สุดแล้วครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะนี่ต้องบอกว่านี่คือเรื่องราวของ
ครับ
Elise ทั้งหมดใน อี พี หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปไปเจอเรื่องราวของ Exige กับ Evora
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
Exige กับ Evora แล้วก็ใน อี พี ต่อไปก็บอกว่าเป็นเรื่องราวของ Lotus ที่มันเป็นรถคลาสสิก
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นในสี่ อี พี นี้เขาบอกว่า Siam Lotus จัดเต็มมาให้พวกเราแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพลาดกันไม่ได้เลยฮะกับเรื่องราวอีกสอง
ครับ
อี พี ที่เหลือครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับรถ Lotus Elise นะครับที่นำมาให้ดูของกลุ่ม Siam Lotus ครับยังเหลืออีกสามรุ่นนะครับก็คือรุ่น Exige Evora แล้วก็ในส่วนของ Lotus ที่เป็นรถคลาสสิกกันนะครับจะเป็นยังไงติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ซี เทค นะครับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่อัจฉริยะจากประเทศสวีเดนนะครับขอบคุณกาโซลิดครับสุดยอดเทคโนโลยีสีพ่นซ่อมรถยนต์จากประเทศเยอรมนีขอบคุณมิสซิลลี่ครับส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยมีทั้งรูปแบบแสดงความยินดีและไว้อาลัยติดต่อ ศูนย์ส อง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปดพัน ครับ ขอบคุณแว่น Deck Fun Glasses ครับ ไม่ใช่แค่แฟชั่นเท่ๆ ใส่ขับรถได้ดีมากสบายตา ขอบคุณ Speed Garage Bike Hotel ครับ สถานที่รับฝากรถมอเตอร์ไซค์ทาวน์อินทาวน์ซอย สิบเอ็ด นะครับ ขอบคุณกลุ่ม Siam Lotus ครับ และขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำครับ ช่างช่วยครับ และร่วมสนุกกันเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ กับการแจกแว่น Deck Fun Glasses นะครับ สามารถที่จะร่วมกันเป็นเจ้าของแว่น Deck Fun Glasses กันได้นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกการรับชมนะฮะ และคุณจะรู้ว่าที่สุดของโลก อยู่ที่นี่ประเทศไทยครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ